สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ กุมภาพันธ์เอ้ย พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ <laughs> เอ่อ พูดไวเกินไปนะ มัน มัน มันเลยผิดพลาดเนาะ พูดช้าๆดีกว่า สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สีชมพูสดใสนะครับ นำโชคนำโชคมาให้ทุกคนนะครับ วันอังคารก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกๆคลิปทุกๆคลิปเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สมาชิกเก่าที่อยู่ด้วยกันมานานๆก็ <laughs> กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยๆนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะคิดเรื่องเงินนะครับ ขอให้ได้สมความปรารถนานะ จับเลขตัวไหนตัวไหนก็ขอให้มา ขอให้เด้งเด้งรับทรัพย์รับเงินเงินเงินมันนี่มันนี่นะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเด่นเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เน้นที่ เก้า กับ ศูนย์ ฟันธงที่ เก้า นะครับ วันนี้ เก้า กับ ศูนย์ เยอะจังเลย แต่มันก็จะมาทุกรอบทุกรอบนะครับ ประมาณนี้นะ เก้า กับ ศูนย์ นะครับ ประมาณนี้ อืม จดเอานะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อืม แล้วคราวนี้ก็จดเอาทุกตัวเลยนะ อ่า อ่า เดี๋ยวจะเงียบไป ครับ จดแล้วนะครับ อืม อ่า จดตามนี้นะครับ จดไม่ทันก็พักวิดีโอไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ฮานอยพิเศษ พิเศษจริงๆนะครับ อ่า ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ